คอนโดวิวดี ห้องตกแต่งสวย เดินทางสะดวกเพราะใกล้รถไฟฟ้ามาก มองเห็นรถไฟฟ้าจากห้องได้เลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Niche Mono สุขุมวิทปู่เจ้า ใกล้กับโครงการก็จะติดกับ BTS ปู่เจ้าเลยทำเลดีมาก นอกจากเดินทางสะดวกแล้วตรงข้ามคอนโดก็ยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะ
มากันที่ห้องแรกนะคะ เปิดมาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนเลย
ห้องกว้างมากๆเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาก็คือครบครันสุดๆ
ถัดจากโซนนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัว
ที่นี่
เขาก็จะมีกระจกกั้นให้ด้วยนะคะ ทุกคน ห้องครัวของเขาก็จะติดระเบียงเลย
ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยนะคะ
เคาน์เตอร์ครัวที่เขาให้มาก็คือ built-in มาให้เป็นอย่างดีเลย
มองจากมุมระเบียงก็เห็นรถไฟฟ้าด้วยทุกคน บอกแล้วว่าใกล้จริง
พาไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนเขาก็จะมีประตูแยกแบบนี้
ห้องนอนของเขาก็กว้างขวางมาก
มุมนี้ก็จะเป็นมุมทำงานนะคะ มองออกไปก็จะเห็นรถไฟฟ้าด้วย โซนห้องนอนของเขานะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้ามาให้แบบนี้เลย ก็คือ built-in มาให้อย่างดีมาก
เก็บของได้เยอะมากเหมาะสำหรับคนของเยอะแบบเรา
ห้องน้ำที่เขาให้มาก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมุมตรงข้ามกัน
ห้องนี้บอกเลยว่าเห็นวิวช้างเอราวัณด้วยนะ
เปิดเข้ามาก็จะเจอกับโซนครัวก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว built-in มาให้อย่างนี้เลย
ถัดจากโซนครัวนะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นบอกเลยว่าห้องสวยมาก เข้าไปตอนแรกคือชอบห้องนี้เลยอะแสงในห้องเข้าดีมากๆ แล้วเขาก็แต่งเป็นโทนสีอ่อนคือสวยมาก
ห้องนี้มีห้องอเนกประสงค์ด้วยนะคะทุกคนเขาก็จะแบ่งกั้นโซนมาเป็นอย่างนี้เลย
แล้วแสงเข้าดีมากๆ
ถัดมาเป็นโซนห้องนอนนะคะ ก็จะอยู่ติดกับตัวห้องนั่งเล่นเลย
เขาก็จะมีกระจกกั้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ
เป็นห้องนอนติดระเบียงนะคะ ทุกคน
แล้วก็เห็นตัว BTS ด้วยนะคะ
ภายในห้องตกแต่งมาให้สวยมากดูสะอาดตา ภายในห้องนอนนะคะเขาก็จะมีตรงนี้ด้วยเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ คือสามารถทำเป็น walk-in closet ได้เลย
เพราะว่าตู้เสื้อผ้า built-in เขามีมาให้เยอะมาก
ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งมาให้แบบนี้เลยนะคะ
กว้างมากๆเลย
พาไปดูส่วนกลางของที่นี่กันค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีสวนมาให้ด้วยนะ
แล้วก็มีสนามเด็กเล่นแบบนี้เลย
เหมาะมากๆสำหรับครอบครัวคือสามารถพาลูกๆมาเล่นที่นี่ได้ โซนสระว่ายน้ำก็มีนะคะ ติดกับสวนเลยร่มรื่นมาก
หรือว่าจะเป็นฟิตเนสก็อุปกรณ์ครบ และที่นี่เขามี sky lounge ด้วยนะคะ เป็นส่วนกลางบนชั้นดาดฟ้าเลย ขึ้นมาคือบรรยากาศดีมากๆ มองเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
เขาก็จะมีที่ให้นั่งแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องให้นั่งทำงานแบบนี้ก็ได้
ใครที่กำลังตามหาคอนโดทำเลดีแถวสุขุมวิทปู่เจ้านะคะ แนะนำให้มาดูที่นี่เลย